มูลนิธิพระดาบสมีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ ดังนั้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จึงจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนพระดาบส ปัจจุบันเปิดสอนใน แปด สาขาวิชาชีพ ได้แก่ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมบำรุง การเกษตรพอเพียง ช่างไม้เครื่องเรือน ช่างเชื่อม และวิชาชีพเคหบริบาล มีผู้จบการศึกษาออกไปรับใช้สังคมแล้วนับพันคน ดังนั้นเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จึงเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมสนับสนุนมูลนิธิพระดาบสในโครงการกรุงศรีชวนทำดี ร่วมบอกรักพ่อผ่านโปสการ์ด ซึ่งขอรับได้จากทุกสาขาทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และมูลค่าของโปสการ์ดทุกใบ จะนำไปสานต่อกิจกรรมของมูลนิธิพระดาบสต่อไป สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา